ค่ะทางด้านสื่อมวลชนชายแดนใต้นะคะ ได้ร่วมโครงการคนใต้เท่าทันสื่อค่ะ พัฒนาศักยภาพสื่อท้องถิ่น สร้างทักษะเท่าทันสื่อในยุคดิจิตัล ที่โรงแรมสยามออเรียนทัลอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา สื่อมวลชน ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้แก่ปัตตานี ยะลา นราธิวาส สงขลา และสตูลค่ะ ได้เข้าร่วมโครงการการเสริมสร้างความร่วมมือ เพื่อยกระดับการรู้เท่าทันสื่อ เฝ้าระวังสื่อ การสร้างสรรค์สื่อของการของประชาชนจังหวัดภาคใต้ตอนล่างนะคะ หรือคนใต้เท่าทันสื่อ ภายใต้การดำเนินงานของคณะวิทยาการสื่อสาร มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี ได้จัดอบรมเชิงปฏิบัติการในหัวข้อ Creative Storytelling Local Media for เอ็ม ไอ ดี แอล โดยมีสื่อมวลชนเข้าร่วมจำนวน ยี่สิบ คนค่ะ สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็จัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในด้านการรู้เท่าทันสื่อ ข้อมูลข่าวสารและดิจิทัล เพื่อพัฒนาทักษะด้านการเล่าเรื่อง ด้วยวิธีการสร้างสรรค์ และส่งเสริมบทบาทของสื่อมวลชนท้องถิ่น ในฐานะผู้สื่อสารที่มีบทบาทสำคัญในการให้ข้อมูลที่ถูกต้องแก่ประชาชน โดยเฉพาะในบริบทพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมอย่างภาคใต้ตอนล่าง ทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พีรการ ไขนุ่นนา คณบดีคณะวิทยาการสื่อสาร มอ ปัตตานีค่ะ และหัวหน้าโครงการก็ได้กล่าวว่า โครงการนี้ต้องการเชื่อมโยงองค์ความรู้ทางวิชาการด้านการสื่อสารกับการปฏิบัติงานจริงของสื่อในพื้นที่ เพื่อให้เกิดเครือข่ายความร่วมมือที่เข้มแข็ง โดยสื่อท้องถิ่นถือเป็นแนวหน้าที่สำคัญในการเฝ้าระวังข้อมูลข่าวสาร ทั้งยังมีบทบาทสำคัญในการช่วยประชาชนรับมือกับข้อมูลเท็จ หรือข่าวบิดเบือนที่แพร่กระจายในสื่อดิจิทัลอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่มีภัยจากมิจฉาชีพออนไลน์นะคะ ที่มีแนวโน้มสูงขึ้น และยังเป็นการเพิ่มขีดความสามารถของสื่อมวลชน ในการนำเสนอข่าวสารอย่างสร้างสรรค์ และเท่าทันสื่ออีกด้วยค่ะ